แล้วคือผมมองว่า ดีที่สุดเลยนะเพราะว่าคืออย่าง
ให้คนน้อย
ใช่เพราะมาก็ดูธรรมดานะ
ขายของคนมันก็เลยดูแล้วมันก็โอเคไงครับถ้าเกิดบางคนเขาขายงานของเขาอย่างเดียวเลย
ครับ จริงๆนะถ้าเกิด ก็เหมือนผมมาที่ ตื่นมา
เราก็ออกจากงานเขาเรียกว่างาน
เอาไปออกกับ
คือผมไม่รู้ทำยังไงแต่ผมทุกคนพูดบางทีผมยังรู้สึกว่า มันไม่ค่อยได้มันดูแบบมันดูแปลกๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับ
บอกไปเลย